ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับเรายังคงเกาะติดการติดตามจับกลุ่มซ้อปลามาดามลูกเหนียงหรือว่านางสาวกมลวรรณปิ่นทองพันธ์อายุ ยี่สิบห้า ปีหลังจากที่ถูกศาลอาญาออกหมายจับพร้อมกับนายจตุพลสามีในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหลังจากที่ตำรวจกองปราบร่วมกับตำรวจปอสครับเข้าตรวจค้นที่บ้านพักทั้งในพื้นที่ตำบลคลองรีอำเภอสทิงพระและตำบลผาขาดอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาในวันนี้นะครับแต่ว่าซ้อปลาหลบหนีการจับกุมไปได้โดยจับได้เพียงนายจตุพลสามีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับล่าสุดเมื่อช่วงเย็นของวันนี้ซ้อปลาได้ติดต่อเข้ามอบตัวกับทางตำรวจกองปราบโดยมีการนัดรับมอบตัวกันในพื้นที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยซ้อปลาได้แชร์ location ให้เจ้าหน้าที่รีบไปรับตัวทางตำรวจกองปราบกองกำกับการหกครับจึงรีบเดินทางจากอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา ไปยังจุดนัดหมายตาม location บริเวณทุ่งสงกรีนการ์ดพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลนาโพอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับระยะทางเกือบ สี่ร้อย กิโลเมตรครับใช้เวลาเดินทางกว่า สาม ชั่วโมงทีมงานตัวพ่อของเราครับทั้งหนึ่งสมเพชรเสาคำและจอมสิทธิชัยชูโตชนะครับเกาะติดกองปราบไปอำเภอทุ่งสงเลยครับ อย่าบ้ายอกับเรานะครับถึงไหนถึงกันครับทีมงานตัวพ่อเกาะคดีไหนแล้วเนี่ยเกาะติดเลยครับ แต่เมื่อไปถึงครับเจ้าหน้าที่พยายามติดต่อซ้อปลาไปแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้และได้สอบถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดนัดหมายก็ไม่มีใครเห็นซ้อปลามาตามจุดนัดหมายแต่อย่างใดนะครับทางตำรวจกองปราบจึงตัดสินใจส่งมอบตัวนายจตุพลสามีให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงที่หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงทุ่งสงพาตัวขึ้นกรุงเทพไปเพียงคนเดียวนะครับทีมงานตัวพ่อได้มีโอกาสสอบถามนายจตุพลสามีว่าซ้อปลาไปไหนแต่ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนะครับโดยบอกเพียงสั้นๆว่าไม่รู้ไม่ได้เจอกันและสีหน้าเคร่งเครียดครับเดี๋ยวไปฟังเสียงซอเดี๋ยวไปฟังเสียงสามีของซ้อปลา พูดบางช่วงบางตอนครับ
ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะคะ
พี่ตกใจไหมว่าในเมื่อที่พี่มีหมายจับครับพี่
ไม่ได้เจอเลยเหรอ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะคะ
ฝากไปถึงซ้อปลานะครับ ไหนบอกไม่หนีพร้อมสู้พร้อมจ่าย แต่ก็หนีติดต่อให้ไปรับตัวก็หลอกตำรวจอีกครับ ถ้าแน่จริงเก่งจริง บริสุทธิ์ใจจริง ก็ออกมามอบตัวไปเลยครับ เที่ยวเล่นปิดตาลักซ่อนลักหยอบ หลอกตำรวจเอาให้เหมือนที่ออกมาชนกับตำรวจว่าถูกเรียกเงิน ห้า ล้านบาทไปเลยครับ และแบบนี้จะให้สังคมเขาเชื่อยังไงล่ะครับ ทีนี้ว่าไอ้ที่แหลงมาทั้งเพมันของจริงหรือว่าตอแหล แน่จริงออกมามอบตัวไปเลยครับยอบใส่แล้วครับ ถึงตอนนี้แล้วครับ ไม่ต้องกลัวว่าเสียอะไรแล้ว เพราะคนที่เสียคือลูกแชร์ที่ต้องสูญเงินไปเป็นล้านๆนะครับ ซ้อปลาว่าจริงไหม
ทางเขาก็จะส่งตัวมาที่นี่นะครับ เพราะทางเจ้าของสำนวนเนี่ยเป็นของ นครเนาะ อ่าโอเค มีเรียบร้อยบันทึกประจำวันเรียบร้อยครับพี่โอเคฝากเลยครับพี่
ขอบคุณครับนายครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับพี่เดินทางปลอดภัยครับพี่ครับครับครับ พี่ครับขอใส่ได้ผมได้ ของกลางของกลางครับของกลางเอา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  เอาที่ เดี๋ยวเดี๋ยวพอไปถึงตรงนู้นเดี๋ยวให้ให้ให้ขายให้ขาย